ค่ะก็เป็นการปราศัยนะคะท่ามกลางการชุมนุมของกลุ่มมวลชนที่นั่งอยู่เต็มพื้นที่ถนนพหลโยธินท่ามกลางการดูแลรักษาความปลอดภัยของกลุ่มกาดรวมทั้งหมด สิบเอ็ด กลุ่มนั่นเองค่ะ และนอกเหนือจากการที่ผู้ชุมนุมนะคะนั่งปราศัยฟังการปราศัยทั้งเวทีใหญ่รวมถึงเวทีย่อยนะคะก็ได้มีกลุ่มกาดอาชีวะช่วยกันเดินตรวจตราบริเวณพุ่มไม้รอบนอกพื้นที่การชุมนุมบริเวณห้าแยกลาดพร้าวหลังได้รับการประสานจากกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะว่าน่าว่าน่าเชื่อว่าจะมีมือที่สามนั้นเตรียมสร้างสถานการณ์โดยเตรียมก้อนหินใส่ถุงขนาดใหญ่นำมาวางซุกซ่อนไว้ตามพุ่มไม้ใต้สะพานข้ามห้าแยกลาดพร้าวเพื่อหวังสร้างสถานการณ์นะคะ ซึ่งการเดินตรวจตราของกลุ่มกาดการชุมนุมในวันนี้เกิดขึ้นหลังจากที่มีการแบ่งหน้าที่การทำงานของกลุ่มกาดแต่ละกลุ่มรวม สิบเอ็ด กลุ่มนอกเหนือจากการเดินตรวจตราตามจุดต่างๆแล้วนะคะกาดบางส่วนยังคอยตั้งจุด